ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาทำเป็น เอ่อเรียกว่าอะไรดีสกูตเตอร์ไฟฟ้าก็แล้วกันนะครับ ก็ นี้นะครับเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าครับ ใช้กับล้อฮับ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ แต่ตัวนี้คือผมจะใช้เป็น ไฟ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ โดยจะมีกล่อง ตัวนี้ผมซื้อแยกมาทั้งหมดเลยนะครับ จะมีกล่อง control หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ เป็นกล่องใหญ่ครับ จะไม่ใช่ จะไม่ใช่กล่อง control ที่มากับตัวล้อนะครับผม ก็คือใช้ไฟที่สูงขึ้นครับ ก็จะเป็นกล่องรุ่นนี้นะครับผม นี่ ก็อุปกรณ์ก็มาเกือบครบละ นี่ก็รอแค่แบตเตอรี่นะครับ เพื่อมาลองครับกับตัวล้อ ส่วนตัวโครงตัวนี้ก็ผมได้ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ตัวพวกนี้ก็จะได้จากจักรยานเก่าๆนะครับ ก็เอามาใส่ครับ ก็เดี๋ยว ตอนนี้ก็เหลือ เอ่อแต่งรอยเชื่อมนะครับ ให้สวยงามนะครับผม จะได้ไปทำสีกันครับโอเคครับ ก็นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นโครงประมาณนี้นะครับ ไปฝากประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปทำสีกันต่อนะครับผมโอเคครับ ก็หลังจากทำสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะได้โครงรูปแบบประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ก็อาจจะเชื่อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นงาน ดี ไอ วาย นะครับผม นี่นะครับ ล้อหน้ากับล้อหลังนะครับ ก็จะเป็นล้อขนาด สิบ นิ้วนะครับผม นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมคลิปถัดไปนะครับ อี พี ถัดไปนะครับ ว่าจะทำอะไรกันต่อนะครับ กับสกูตเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับผม ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ